สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Undecember นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปอธิบายนะครับเส้นทางสายฟรีนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่อธิบายนะครับหรือว่าเป็นคลิป guideline นะครับตั้งแต่การเล่นมานะครับตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับจนถึงจบ Act สิบนะครับว่ามีจุดไหนต้องระวังมีจุดไหนจะต้อง ทำอะไรนะครับบ้างแบบคร่าวๆนะนะครับเพื่อเป็นไกด์ให้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็สำคัญมากๆเลยคือกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆมีสาระแบบนี้นะ อย่างแรกเลยนะครับเมื่อตอนที่เพื่อนๆนะครับเพิ่งเริ่มเล่นเกมนะครับ อ่าเพื่อนๆนะครับจะได้ชุดนะครับมาเยอะมากเลยนะครับ พวกชุดนะครับพวกนี้นะครับ แนะนำว่าอย่าเพิ่งเอาไปขายนะครับแนะนำว่าให้เอาไปย่อยนะครับ ย่อยกับ เอ็น พี ซี นะครับช่างตีเหล็กโคโคนะนะครับเพราะว่าการขายเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าเหรียญทองเนี่ย อ่าถ้าเพื่อนๆเริ่มเล่นนะครับอ่าได้รับไอเทมมันจะมีของแจกนะครับเป็นกล่อง ซึ่งได้เงินมาประมาณแสนห้านะครับยังไงเงินก็คือเหลือๆอยู่แล้วนะครับ ต่อให้ไม่ได้ไอเทมนั้นนะครับเงินก็ยังเหลืออยู่ดีนะครับทีนี้แนะนำที่แนะนำให้ไปย่อยเนี่ยเพราะว่าพวกชุดพวกนี้เนี่ยเวลาย่อยนะครับมันจะได้รับไอเทมพวกนี้ครับแอบ ใครที่เล่น Path of Exile มานะครับจะรู้เลยว่าไอเทมพวกนี้นะครับจะเป็นไอเทมนะครับ ที่เอาไว้สำหรับบิวชุดนั่นเองนะครับคำว่าบิวชุดหมายความว่าณตอนที่เราได้ ชุดมานะครับเป็นสีขาวนะ หรือว่าเป็น อ่าสีฟ้านะครับไอเทมทั่วไปหรือไอเทม magic นะครับ เราจะต้องใช้ไอเทมนะครับเพื่ออัพจากไอเทมสีขาวเป็นไอเทม magic นะครับแล้วก็ใช้ไอเทมอัพจากไอเทม magic เป็นไอเทม rare หรือเป็นไอเทมสีทองนั่นเองนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยจะ drop ไอเทม rare เนี่ยค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ ทำชุดนะครับขึ้นมาเป็น rare ได้เองนะครับแต่ว่าข้อแนะนำคือ ในช่วงแรกยังไม่ต้องสนใจนะครับในช่วงแรกเนี่ยชุดทุกอย่างเอาไปย่อยก่อนนะครับ ทำไมถึงต้องย่อยใช่ไหมครับเพราะว่าการย่อยนะครับ จะทำให้เพื่อนๆนะครับได้รับชิ้นส่วนนะครับ essence ต่างๆขึ้นมานะครับซึ่งชิ้นส่วน essence พวกนี้นะครับ จะเป็นตัวช่วยเพื่อนๆนะครับในการทำบิวนะครับบิวชุด นะครับในช่วงบทท้ายๆประมาณบทที่ ประมาณบทที่ห้าบทที่หกเนี่ยเพื่อนๆน่าจะต้องเริ่มทำบิวแล้วแต่ยังไม่ต้องจริงจังมากนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับสำคัญเลยคือข้อแรกนะครับพวก ชุดต่างๆนะครับไอเทมเครื่องสวมใส่ต่างๆนะครับ drop มาอย่าขายนะครับย่อยอย่างเดียวเท่านั้น นะครับ สองนะครับ skill นะครับ skill ที่เพื่อนๆได้มาในช่วงแรกนะครับ แนะนำว่าให้ตีบวกนะครับใช้ไปก่อนนะครับโดยพี่ลุงโดยผมนะครับแนะนำว่าให้หา skill ที่เคลียร์มอนได้ง่ายๆนะครับ skill วงกว้าง นะครับ ถ้าเป็นสายธนูนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ย เล่น skill ยิงกระจายไปเลยตั้งแต่แรกนะครับไม่มีปัญหา นะครับแล้วก็อัพ skill นั้นไปเลยนะครับอัพ skill เดียวไปเลยนะครับอย่าอัพหลาย skill นะครับมันทำให้หลังๆเนี่ย วัตถุดิบที่เราใช้อัพ skill เนี่ยมันมีไม่พอนั่นเองนะครับ เพื่อนๆเวลาได้ skill มานะครับจะต้องไปตีบวก skill นะครับที่ เอ็น พี ซี นะครับตาม tutorial นะครับ ตีบวก skill ที่ เอ็น พี ซี นักแปรธาตุนะครับ เวลาเราตีบวก skill เนี่ยมันจะใช้พวก วัตถุดิบนะครับสีต่างๆนะครับผมแนะนำว่านะครับถ้าเป็น skill ปกตินะครับให้ใช้วัตถุดิบที่เป็นธาตุดินนะครับเพราะว่ามันจะ ได้รับ อี เอ็กซ์ พี เต็มในทุกสีนะครับ แต่ถ้าเป็น rune แบบ rune support หรือว่า rune เสริมนะครับอันนี้เรียกว่า rune skill นะครับ อ่าส่วน rune link นะครับที่เป็น rune support หรือ rune เสริมเนี่ยแนะนำให้ใช้ ตัวผลึกธาตุตามสีของ rune นะครับ เพื่อให้ได้ เพื่อให้ได้ อี เอ็กซ์ พี ที่มันเต็มที่นะครับถ้าใช้สีไม่ตรงกันเนี่ย อี เอ็กซ์ พี จะน้อยลงนะครับเหลือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับ อ่ะซึ่งเมื่อเราตีบวกไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่า เดี๋ยวถ้าเกิดจะใช้ skill ใหม่จะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะโอนย้าย skill ได้ครับ โดยเพื่อนๆต้องมาที่โต๊ะ craft นะครับ อ่าเพื่อนๆต้องปลดล็อกเล่น skill เล่นปลดล็อกขึ้นมาก่อนนะครับไม่ได้โต๊ะ craft ก่อนนะครับ อ่าวิธีการนะครับก็คือ นี่นะครับมันจะมีเรื่องของการถ่ายโอน rune ครับ ถ่ายโอน rune หมายความว่า ทั้ง level rune นะครับหรือว่า skill ต่างๆนะครับหรือว่า ความ rare ของ rune เนี่ยจะถูกถ่ายโอนมาครับ อ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่นถ้าถอด rune นี้ออกนะครับความเสียหายเปลวเพลิงนะครับ อ่า เลือกหัวข้อสุดท้ายนะครับถ่ายโอน rune นะครับ อ่า rune skill ไม่มีตัวอย่างนะครับเป็นถ่ายโอน rune link เป็น skill ตัวอย่างเหมือนกันแต่มันเหมือนกันนะครับอ่าเอาตัวที่มีเลเวลเยอะนะครับ มาวางมาวางไว้ข้างหน้าตัวที่มีเลเวลน้อยวางไว้ข้างหลัง นะครับ เมื่อถ่ายโอนเสร็จแล้วเนี่ยตัวแรกจะหายไปนะครับ อ่า rune ตัวแรกจะหายไปแล้ว rune ตัวหลังจะกลายเป็นเลเวลสิบเจ็ดแทนเห็นไหมครับนี่คือผลลัพธ์ อ่าเพราะงั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่า จะไม่สามารถโอนย้าย skill หรือว่าเสียเปล่านะครับเพราะงั้นอัพอัพ skill ไปก่อนเพื่อให้ตอนแรกเนี่ยเราเคลียร์มอนได้ง่ายขึ้น นะครับ อ่าส่วนค่าใช้จ่ายนะครับก็จะเป็น Essence กำเนิด rune นะครับ Essence สี rune แล้วก็ Essence เชื่อมต่อ rune ซึ่งมันหาได้ค่อนข้างเยอะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ อ่ามันหาได้ค่อนข้างเยอะนะครับใครที่มีไม่พอเนี่ยก็ อ่า เห็นไหมครับโอ้โหเยอะมาก นะครับแรกๆเนี่ยเกมมันแจกค่อนข้างเยอะนะครับในกล่องเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะครับเกมจะแจกตาม quest นะ เป็นกล่องแบบนี้นะครับ ให้เราสามารถเลือกรับได้ว่าจะเลือกรับอันไหนนะครับ อ่าในกล่องเนี่ยก็แนะนำว่าเพื่อนๆนะครับควรจะนะครับ อย่าเลือกรับชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับมาทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> ให้ค่อยๆใช้กล่องไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ต้องรีบร้อนนะครับยังไม่ต้องรีบร้อนแลกออกมานะครับค่อยๆเลือกในตอนที่เราขาดชิ้นใดชิ้นหนึ่งเพราะว่าของมันฟาร์มค่อนข้างยาก นะครับ อ่า เรื่อง rune นะครับจบไปแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องกล่อง Essence นะครับอย่างที่ผมแนะนำเมื่อกี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆทำแบบนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆสู้กับ monster ไปเรื่อยจนเริ่มแบบสู้ไม่ไหวแล้วนะครับก็เปลี่ยนชุดนะครับ ในช่วงแรกนะครับ บทที่ หนึ่งถึงห้า นะในช่วงแรกนะครับบทที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เพื่อนๆยังไม่ต้องทำชุดสีทองนะครับมีแค่ชุดสีน้ำเงินหรือว่าชุด magic เนี่ยเพียงพอแล้วนะครับพอถึงบทที่ห้านะครับ ก็ยังไม่ถึงกับต้องทำชุดทองนะครับ อ่าใช้แค่อาวุธเป็นชุดทองเนี่ยก็เพียงพอนะครับ ทีนี้พอถึงภาคที่สองนะครับ ภาคที่สองนะครับบทที่หกเป็นต้นไปนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆเริ่มจะต้องทำชุดทองแล้วนะครับ อ่าซึ่งชุดทองที่เพื่อนๆทำเนี่ย ผมก็เน้นย้ำว่ายังไม่ต้องซีเรียสนะครับเรื่องเรื่อง option นะครับแค่ขอให้ได้ option ที่เป็น พลังต้านทานธาตุนะครับอ่าพลังต้านทานธาตุตรงนี้นะครับให้โดยรวมเนี่ยเกินนะครับตามที่ด่านต้องการนะครับ จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นนะครับแล้วก็ผ่านด่านนะครับรวมถึงผ่านบอสได้ นะครับ อ่ะจนถึงประมาณบทที่เก้านะครับบทที่เก้าเนี่ยเพื่อนๆเริ่มจะต้องบิวชุดทองอย่างจริงจังแล้วนะครับ เพราะว่าบทที่เก้าเนี่ย จะเป็นบทที่เพื่อนๆจะได้ item นะครับ tier ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่ง แนะนำว่าตอนช่วงนี้นะครับจะต้องเริ่มบิวชุดแล้วนะครับ ชุดทองที่ต้องบิวเนี่ยคือควรจะต้องมีห้า option เป็นอย่างน้อยนะครับ อ่าสี่ option นะครับไม่ work นะครับต้องห้า option เป็นอย่างน้อยถ้าจะให้ดีคือหก option นะครับเต็มเต็มหก option นะครับ อ่า วิธีการบิวชุดเนี่ยซึ่งจากมันมีรายละเอียดเยอะเดี๋ยวผมขอแยกไปเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับอ่าตรงนี้เพื่อให้เข้าใจภาพรวมก่อนแล้วกันนะ นะครับ ทีนี้พอถึงบทที่สิบนะครับ บทที่สิบเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถฟาร์มนะครับ ไอเทมอาวุธนะครับเลเวล tier ยี่สิบห้าได้นะครับ แต่ว่าชุดเนี่ยจะเป็น tier ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ฟาร์ม ชุดให้ครบนะครับ แล้วก็อัพให้ครบนะครับ อัพเป็นสีทองให้ครบ แล้วก็รวมถึงทำ option ให้ให้ครบเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะครับอ่าพอมาถึงตรงนี้แหละครับ ทรัพยากรต่างๆที่เพื่อนสะสมมาตั้งแต่แรกนะครับ จะเริ่มจะเริ่มเห็นผลนะครับอ่าใครที่ย่อยชุดมาตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะมีไอเทมนะครับ เพียงพอที่จะ ทำชุดนั่นเองนะครับ โดยที่โต๊ะแปรธาตุนะครับ เราสามารถ นะครับ หา essence สีทองได้โดยการใช้ essence สีฟ้านะครับ อ่า เพราะงั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการสะสมของเพื่อนๆนะครับ essence สีฟ้าเนี่ยได้มาจากการที่เราเอาชุดธรรมดาไปย่อยนะครับ ย่อยเสร็จปุ๊บก็ เอา essence สีฟ้านะครับ มาทำเป็นสีทองนะครับ ทีนี้นะครับ essence เนี่ยบางทีเรายัง drop ได้จากศัตรูอีก ซึ่ง drop เป็นชิ้นเลยไม่ได้ drop เป็นเศษนะครับอ่ะอันนี้ก็เราก็สามารถฟาร์มเพิ่มได้นะ นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ เล่นแล้วติดขัดนะครับ เริ่มสู้ไม่ได้นะครับ อ่ะให้ดูนะครับ ว่า เราเนี่ยอัพชุดเพียงพอแล้วหรือยังนะครับ หรือว่าเรา อัพ rune skill นะครับ เพียงพอแล้วหรือยังนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ อัพ rune skill ให้ตันนะครับ เช่น rune skill skill หลักของผมนะครับ อ่าเลเวลต่อไปที่จะอัพได้เนี่ยคือต้องรอเลเวลหกสิบสองนะครับ ถึงจะอัพได้นะครับ rune skill เนี่ยเราจะอัพได้นะครับ มีสองเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแรกคือเลเวลที่กำหนดไว้นะครับ เงื่อนไขสองคือ status ที่กำหนดไว้นะครับ เพราะงั้นนะครับเพื่อนๆจะต้องระวังนะครับระมัดระวังเรื่องการอัพ status ด้วยนะครับ status อยู่ไหนนะครับ อยู่ใน Zodiac นะครับ ใน Zodiac เนี่ยเวลาเพื่อนๆ level up นะครับ จะมี point มาให้ห้า point นะครับในการอัพ status อ่าก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับทยอยอัพไปนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดูนะครับจาก หนึ่งนะครับ skill skill ต้องใช้นะครับ ต้องใช้ point ต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ดูได้นะครับ อ่าอย่างเช่น skill โจมตีหลักของผมนะครับ ใช้ว่องไวนะครับ และเลเวลนะครับ ส่วน skill ที่ลิงก์กันอยู่เนี่ยคือ skill ดอกไม้ไฟพิษนะครับ ใช้ไหวพริบนะครับ และเลเวลนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะต้องอัพทั้งสองอย่างนะครับ คือว่องไวและไหวพริบนะ อ่าอันนี้คือตัวอย่างนะครับสองคือ ชุดนะครับ อุปกรณ์สวมใส่นะครับ จะเป็นตัวกำหนดนะครับ ว่าเพื่อนๆจะต้องอัพ status อย่างไร นะครับ อ่ะก็ดูไว้นะครับอ่ะใครที่อยากจะอัพ จะใช้อาวุธ tier ยี่สิบห้านะครับจะต้องมีว่องไวนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดรวมถึงมีเลเวลห้าสิบแปดนะ นะครับ อ่า อ่ะนะครับเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับก็คือ ในตอนที่ ในช่วงแรกๆนะครับเพื่อนๆทำ quest มาได้เรื่อยๆเพื่อนๆจะได้ใบชุบมาค่อนข้างเยอะนะครับผมแนะนำว่านะครับ ควรจะเก็บใบชุบเอาไว้นะครับอย่าใช้ใบชุบแบบ มั่วๆหรือว่าเยอะๆนะครับ อ่าแบบไหนเรียกมั่วแบบไหนเรียกเยอะนะครับ ใบชุบเนี่ย ผมจะใช้ก็ต่อเมื่อผมสู้กับบอสนะครับบอสประจำ map นะไม่ใช่บอสตาม map นะครับบอสที่แบบว่าเราต้อง เข้าไปสู้ผ่านประตู portal สีแดงเข้าไปใน map นั้นนะครับถึงจะเจอบอสนะอันนี้เรียกว่าบอสนะ นะครับพอเราเจอบอสแล้วเนี่ย ถ้าผมทำ damage บอสได้แค่ครึ่งเดียวก็คือเลือดบอสเหลือครึ่งหนึ่งผมจะไม่ใช้นะครับใบชุบนะครับ ถือว่าเป็นการเรียนรู้ skill บอสซึ่งเกมนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราตายเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะบอสเนี่ยถูกทำมาเพื่อให้เราเนี่ย เกิดความ challenge เกิดความท้าทายนะครับเพื่อนๆจะต้องเข้าไป สู้กับบอสเพื่อลองดูก่อนว่าบอสมี skill เป็นแบบไหนเป็นวงกว้างเป็นเส้นตรงนะครับจะหลบยังไงกลิ้งหลบได้หรือไม่นะครับอ่าแล้วค่อยหาวิธีสู้บอสนะครับ ผมจะพยายามฆ่าบอสให้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ใบชุบเลยนะครับตายหลายๆครั้งไม่เป็นไร นะครับ อ่าตายหลายๆครั้งเราก็ค่อยๆเก็บประสบการณ์ขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าทำสู้ไปแล้วเนี่ยลดเลือดบอสได้ประมาณสามในสี่แล้วเผอิญว่าตายนะครับ ผมจะใช้ใบชุบหนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้สามารถชัวร์ว่าใช้ใบชุบครั้งเดียวจะฆ่าบอสได้เลยนะครับอ่าอันนี้คือข้อควรระวังนะครับ เพราะว่าใบชุบ ที่เขาแจกมาตาม quest นะครับเพื่อนๆควรจะเก็บไว้สำหรับบอส final ในบทที่สิบเท่านั้น นะครับ ผมเนี่ยใช้ใบชุบกับบอสตัวสุดท้ายไปทั้งหมดสิบหกใบนะครับ ในขณะที่บอสตัวอื่นเนี่ยผมใช้แค่ใบเดียวก็เหลือเฟือแล้วนะครับ เอาละครับ คลิปนี้นะครับสุดท้ายนะครับที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆนะครับก็คือในตอนที่เราสู้บอสนะครับ อ่าซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะ อ่าอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับก็คือสไตล์การเล่นของธนูนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ลาก monster รวมนะครับแล้วก็ยิงทะลุครับเพื่อเคลียร์ monster ครับ อ่าแล้วก็ปล่อยให้พิษทำงานครับ อ่านี่คือสไตล์ของธนูนะครับ พูดง่ายก็คือเป็น hit and run นั่นเองนะ เอาละครับ นี่เป็นตัวอย่างในการสู้บอสนะครับเวลาที่เราสู้บอสนะครับอ่ะเราก็ลองดูนะครับว่าบอสมี skill อะไรบ้างนะ แล้วก็ถ้าเล่นธนูเนี่ยจะสบายหน่อยนะครับเพราะว่าหนึ่งคือ ระยะเรายิงเราไกลนะครับสองคือถ้าเล่นสายหลบเนี่ยโอกาสที่เราหลบได้ค่อนข้างเยอะ นะครับ อ่ะแล้วก็ลองดูอย่างนี้ครับอ่ะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างสบายนะ นะครับ อ่ะเรายิงไปแล้วเราก็วิ่งหลบไปด้วยครับ อ่าแล้วก็ถ้าไม่ทันนะครับหรือว่าบางตัวที่มันเร็วมากๆนะครับผมก็แนะนำว่ามันจะมียาที่ทำให้เราเคลื่อนที่เร็วนะครับเพิ่มขึ้นอยู่นะครับแนะนำให้กดกินเพิ่มนะครับ อ่ะทีนี้ถ้าในกรณีที่ เจอบอสตัวที่เราสู้ไม่ได้นะครับ อ่าเจอบอสตัวที่เราสู้ไม่ได้นะครับ แล้วเกิดพลาดตายขึ้นมานะครับ อ่าให้เราดูครับตอนจบเนี่ยมันจะเห็นอยู่ใช่ไหมครับ ด้านบนนะครับมันจะมีบอกอยู่ว่าเราได้รับความเสียหายจากอะไรบ้างครับ และให้เรามาเช็คดูกับตัวเองครับว่าความเสียหายที่เราได้รับมานะครับ เรามีต้านทานความเสียหายนั้นๆมากพอหรือยังเช่นตรงนี้นะครับ โดนพิษนะครับ สามพัน damage นะครับแล้วก็โดนความเสียหายจาก กายภาพอีกแปดร้อยนะครับอ่ะกายภาพเนี่ยคือเราพลาดโดนโจมตีนะครับความเสียหายหลักอยู่ที่พิษ นะครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับว่าพลังป้องกันพิษของเราเพียงพอหรือไม่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเยอะมากเลยนะครับ อ่ะ อันนี้คือแค่ตัวอย่างนะครับจริงๆแล้วถ้าไม่มีพลังป้องกันพิษขนาดนี้เนี่ยโดนพิษทีหนึ่งน่าจะแรงกว่านี้นะครับนี่โดนรอบหนึ่งประมาณ สองถึงสามร้อย นะครับ สองถึงสามร้อย นี่คือเบามากนะพอให้เราใช้ยานะครับกินแล้วก็ เร่งเติมพลังฟื้นฟูพลังทันนะครับแต่ถ้าไม่มีความต้านทานพิษเลยนะครับอาจจะโดนประมาณ หกถึงแปดร้อย ได้นะครับเผลอๆอาจจะเป็นพันได้นะยิ่งความต้านทานน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งโดนเยอะเท่านั้นนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์และอยากบอกเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ เอาละครับ คลิปนี้นะครับก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆนะครับที่เล่นเกม Undecember นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับแล้วกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระแบบนี้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเป็นเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ